บทพระคาถาป้องกันภัยสิบิด บุรภพารัสาเมพภะพุทธงคุณังบุรภพารัตสมเมพภะธรรมเมตังบุรภพารัตสาเมภาสังฆานังตุขโรคขพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัภพโสสัพพโรคสัภพภัยสัพพคราะตัวนอกสัพพเคราะตัวในสัพพเคราะตัวใดใด็ให้กลายเป็นดีเคราะปีเคราะเดือน ขอวันขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คใครขอวันขอให้หายเมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยพภาธานางสัพพาลาพังพระวันโตเมรักขันโตสุรังขันโต อาคเนรัสเมงระปุณธกุณังอาคเนรัสเมงระธรรมเมตังอาคเนรัสเมงระสังฆานังทุกขรโรคภพยังวิวันชัยเยสัพพุกสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆกขอให้กลายเป็นดีครอบปีเคราะห์เดือนครอบ เคราะวันข,อ,ขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเมือนน้ดับไฟอภิวันชัยแยสัพาธานังสัพาลาภังพะวันตุเมรักขันตุสุรังคันตุ ถากศีลรักษาเมงผาโุธถกุณนางถากศีลรักษาเมงผาธรรมเมตตังถากศีลรักษาเมงผาสังขานังทุกขโรคผะพยังวิวันใจแย่สัพพทุกสัพพะโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพะคราะตัวนอกสัพพะคราะตัวในสัพพะคราะตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วัน เคราะปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัะพาทางนางสาบพะาลาพังพะวันโตเมรักขันโตสุรังคันโต หอระเดรรสเสงพระโพนทักุนังหอระเดารสเสงพระธรรมเมตตางหอระเดรรสเสงพระสังฆานางทุกขโรคาพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพะโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพครอตัวนอกสัพพครอตัวในสัพพะครอตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีครอบปีครอบเดือนครอบวัน เพราะปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยพภาทานังสศภาลาพังพวันตูเมรักขันโตสุรังขันโต ปาจิมรสเมงปาโคตะคุณังปาจิมรสมรเมงปะธรรมเมตตังปาจิมรสเมงปะสังขานังทุกขโรอคภัยยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพศกสรพพโรคสรพพ,พัยสัพพเคราะหตัวนอกสัพพเคราะหตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วัน เพราปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายม่อนน้ำดับไฟอธิวันใจเยสัพา,าธานังสัพา,าลาพังพระวันโุเมรักขันโตสุรังขันโต พายารปราสาเมงพระโกฏิคุณนางพายารปราสาเมงผ้าธรรมเมตตังพายารปราสาเมงผระสังขานางทุกขโรอข้าพายาวิวันณชัยเยสาภาทุกสะภาโสสะภาโรคสะภาภัยสะภาเคราะห์ตัวนอกสะภาเคราะห์ตัวในสะพาเคราะหตัวใดๆก็ให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะวัน ขปีข็อให้เคลื่อนเพราะเดือนข็อให้คลายเพราะวันข็อให้หายเมือนนํำดับไฟอภิวันชัยเยสัพาธานางังสัพาลาพังพะวันโูเมรักขันโตสุรัางขั อดอนรัษมิงพระโทธคุณนางโอดอนรัษมิงพระธรรมเมตตางโอดอนรัษมิงพระสังฆานางทุขโรขภพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพโศสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ ขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายราะวันขอให้หายเหือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพาทานังสัพพะลาพังพระวันตูเมรักขันโตสุรักขันโตโ อสันระสมิภะพุทธะกุณางีสันระสมิภะธรรมเมตตังสันระสมิภะสันฆานังทุขโรคะขยังวิวันชัยเยสาพาทุกสาพโสสพภโรคสาพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสาพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วัน ขอปีขอให้เคลื่อนขาอเดือนขอให้คลายราะวันขอให้หายหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสาพาทานังสัพพะลาพังพระวันตูเมรักขันูุสุรังขันตุอากาศรัศมิเองประวนตาทุนางอากาศรัศมิเองประธรรมเมตมตังอากา พระสมเงรระสังขานังทุกขรโรคภพยังวิวันชัยเยสัภพทุกสาภโสสพภโรคสพภภัยสัพพเคราะหตัวนอกสัพพเคราะตัวในสัภพเคราะหตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีครอบปีเคราะเดือนเคราะวันเคราะปีขอให้เคลื่อนเคราะเดือนขอให้กลายคราะวันขอให้หายมือน้ำดักไฟอภิว วันชัยเยสาพาทางนางสาพาลาพังพวันโอเมรักขันโตสรักงขันโต ปะเทเวรสาเมพระพวนทักุนังปทังปทเวรสาเมฆปะรรมเมตังปทัทเวรสาเมฆปะสังฆานังทุขโรคคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกสาพโศกัพสกสพโรคสัภพภัยสัพพเคราะตัวนอกสัพพเคราะตัวในสัภพเคราะตัวใดๆดเราให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วัน เพราะปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนก็ให้คลายเพราะวันก็ให้หายเหมือนน้ำดักไฟอภิวันชัยเยสัาพาทานาสาพาลาพังพรวันตุเมรักขันโตุรักขันโต ภะรพารัสมิงพระโพธิคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังตุขกขรโรคภพยังวิวันชัยแย่สัพพทุกสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะหตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆกขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือดน าะวันคขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลายขอวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพาธานางสัพพาลาพังพระวันโนูแมรักขันโตสุร่างคันโต อาคเนรัสเมงภาปุณธกุณังอาคเนรัสเมงภาธรรมเมตังอาคเนรัสเมงภาสงคานังทุกขโรคพาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัภพโสสัภาโรคสัภพภัยสัพพเคราะตัวนอกสัพพเคราะตัวในสัพพเคราะตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนรอ เคราะวันอหปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้ใครเคราะวันขอให้หายเมือนน้นดับไฟอภิวันชัยเยสัพาทาน,านังสาพาลาพังพวันโตเมรักขันโตสุรังคันโต ท,ทักเีนราสเมกงภาบุตรทักุนางทางักเีนราสามิงภาธรรมเปตังทักเีนราสเมงภาสังขานางตุกขรโรคาพยางังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะหตัวนอกสัพพเคราะหตัวในสัพพเคราะหตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วัน เคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะเดือนขอให้ใครเคราะวันขอให้หายเมื่อน,น้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพาทานางังสัพาลาพังพะวันโตเมรักขันโตสุรังคันโต อระเดรัสเวีงพระโพธทคุนางหอร์เดรัสเวงพระธรรมเมตต่างหอร์เดรัสเวงพระสังฆานางทุกขโรคาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสาภศกสพโรคสพภัยสพเคร้อตัวนอกสพเคร้อตัวในสาเคร้อตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีครอบปีครอบเดือนครอบวัน เพราะปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเมือนนามดัไฟอภิวันชัยเยสัพาธา,านังสัพาลาพังพวันตูเมรักขันโตสุรัางขันโต ปาจิมรสาสะเมงปะโคตะคุนังปาจิมรสาสะเมงปะธรรมเมตังปาจิมรสาสะเมงปะสังฆานังทุขโรอคาพยางังวิวันชัยแยสัพพทุกสัพพโศสสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดใดเให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วัน เพราะปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเมือนนามดัไฟอธิวันใจเยสัพพาธานังสัพะลาพังภะวันตูเมระคัน ายาปร,ะะปราศเมงพระโคท้าโคังพายาปราศเมงพระธรรมเมตตังพายาปราศเมงพระสังขานางังทุกขโรวขพะยาวิวันชัยเยสาภาทุกส,กส,กสาภโสสาภโรคสพภภัยสาภครอบตัวนอกสพภครอบตัวในสาภครอบตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีครอบปีครอบเดือนครอบวันคร ปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอธิวันชัยเยส,พาาาสพาาพัพาตานังสัาภลาปังภวันโูเมรักขันตุสรขันต ดอนรสเมิงผาโพนทคุณนางโอุดอนราเมิงพระธรรมเมตตางโอุดอนรสเมิงงผะสังฆานางทุกขโราพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพโศสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ ขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเราะวันขอให้หายหม่อนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสักพาทานังสักพาลาพังพวันตูเมรักขันโตสุรังขันโต เยสันรัสมีข้าพูนทกุนางเยสันรัเมีผาธรรมเมตตนางเยสันรัเมีผาสันขานังทุกขโรคขพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโกสัพพโ,โรคสัภพภัยสัพพเคราะตัวนอกสัพพเคราะหตัวในสัพพเคราะหตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีเคราปีเคราะห์เดือนเคราะวันเคราะ เปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพาทานังสัพภาลาภังภะวนูเมรักขันโตสุรังขันโต อาการรัศมีเองผาป่วนตาตุนางอาการรัศมีเองผราทำเมตตาอาการรัศมีเองผระสังขานางตุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโกสักสพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีครอบปีครอบเดือนครอบวันเครา ขอปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเหมือนน้ำดักไฟอภิวันชัยเยสัพา,าทางนางสัพพะลาพังพระวันโอเมรักขันโตสรุร่าัน ปะะัตเวรส,มะะวรสมะะเมพระพวนทักุนังปะะัตเวรสเมฆปะรมเมตังปัตเวรสาเมฆปะสันคานังทุขโรคภพยังวิวันใจเยสัพพทุกส,ะะสกัพพโสสัพพโรคสะะพัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆดเราให้กลายเป็นดีครอะปีครอะเดือนครอะวัน เราะปีก็ให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเือานน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสาพาทานาสภพาลาพังพระวันตูเมรักขันโตสุรักขันโตโ พร,ร,ระพารัสมฆพรโพธคุณนางบุรพารัสเมงพระธรรมเมตตางบุรพารัสเมงพาสังฆานางตุกขโรคภยังวิวันใจแย่สัพพทุกสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพคราะตัวนอกสัพพเคราะตัวในสัพพเคราะตัวใดใดก็ให้กลายเป็นดีเคราะตีเคราะเดือน เพระวันเคราปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพาธานังสาภาลาพังพระวันโนูแมรักขันตตสุร่างขัน อาคเนรัสาเมงระปุทธกุณัอณงอาคเนรสาเมงระธรรมเมตังอาคเนรัสาเมงระสังฆานังทุกขโรคาป,ปยังวิวันชัยเยสาพพทุกสาภพโสสัสพพโรคสัภพภัยสัพพเคราะตัวนอกสัพพเคราะตัวในสัพพเคราะตัวใดๆกขอให้กลายเป็นดีเคราะปีเคราะ์เดือนคร วัเคราะปีกขอให้เื่อนเพราะเดือนขอให้ใครเพราะวันขอให้หายหมือน,น้ดับไฟอภิวันชัยเยสัพาทานังสาพาลาภังพวันตุเมรักขันโตสุรัางขันโต ถากศีลรัษาเมงผาโบนทากโนังทากศีลรัษาเมงผาธรรมเมตังทากศีลรัษาเมงผาสังขารังทุกขโรคผพยังวิวันใยเยสัพพทุกสัพพะโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพคราะหตัวนอกสัพพคราะหตัวในสัพพคราะหตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะวัน เคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะเดือนขอให้คลายเคราะวันขอให้หายเมือนนํำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพาธานังสัพาลาพังพาวันโูเมรักขันโตสุรังคันโต หอระเดรารสเวงพระโพธะคุณนางหอระเดรารสเวงพระธรรมเมตตางหอระเดรารสเวงพระสังฆานังทุกขโรคคพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะตัวนอกสัพพเคราะหตัวในสัพพเคราะหตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีครอบตีครอบเดือนครอวัน เพราะปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพาทานังสัพาลาพังพวันตูเมรักขันตตสุรังขันตุ ปาจิมรสเมงปะโคตะคุณังปาจิมรสเมงปะธรรมเมตตังปาจิมรสเมงปะสังขานังทุกขโรอคภัยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพโศสัพโรคสัพพภัยสัพ้าครอตัวนอกสัพ้าครอตัวในสัพ้าครอตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีครอบปีครอบเดือนครอบวัน ขพราะปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายหม่อน,น้ำดับไฟอธิวันชัยเยสัพา,านังสัพาลาพังพระวันตุเมรักขันโตสุรังขันโต พายาปราสเมงพระโุทธคุณังพายาปราสเมงพระธรรมเมตตังพายาปราสเมงพระสังฆานังทุกข์โรขพายังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพะโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆกขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วัน เพราะปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเมือนนาำดักไฟอภิวันชัยเยสัภา,าตานงางสัพพรลาพังพระวันโูเมรักขันโตสุราัางขั ดอ,อดอนราสเมงพระโพธิคุณนางโอุดอนราสาเมงพระธรรมเมตตางโอุดอนราสเมงพระสังฆานางทุคคโรภพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพาโสสัพพโรคสัพสพภัยสัพพเคราะตัวนอกสัพพเคราะหตัวในสัพพเคราะหตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีเคราปีเคราะห์เดือนเคราะวันครอะ ข็อให้เคลื่อนเพราะเดือนก็ให้คลายราะวันก็ให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสักพาทานังสักพาลาพังพะวันตูเมรักขันโตสุรังขันโต อิ ates, สานรัสมีเ้าพูดทักุนนางอสานรัสมีผะธรรมเมตตนางอิสานรัสมีผะสันขานางทุกขโราพยังวิวันชัยเยสาพพทุกสาพโสกสพพโรคสพพภัยสัพพครอตัวนอกสพพครอตัวในสพพครอตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเครอบปีเคราะห์เดือนเคราะวันคร ขอปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพภาทานังสะภาลาพังพระวันโูเมรักขันโตสุร่างขันโต อาการรัศมเองผะป่วนตักตุนังอาการรัศมเองปะธรรมเมตังอาการรัศมเองปะสังขานางตุขคโรคภยาวิวันชัยแยสัพพทุกสัพพะโสสัสพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดใดขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันคร ขอปีขอให้เคลื่อนเขอเดือนขอให้คลายขอวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพาทางนางสัพพาลาพังพระวันโูเมรักขันโตุสุรักขันโต ป,ะะป,ปัตเวรสาเมภะพวณทักุนังปัทเวรสาเมภปะรรมเมตังปะทะัทเวรสาเมภปะสันฆานังทุขโรคคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกสาภโศสสะพพโรคสะพภภัยสะพเะคร,ร์ตัวนอกสะพเะคร,ร์ตัวในสาะเะคร,ร์ตัวใดๆดขอให้กลายเป็นดีครอบปีครอบเดือนครอบวัน เพราะปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพภาทานาัสสัพาลาพังพระวันตุเมรักขันโตสุรักขันโตโ